สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ทุกคน วันนี้ พามาชมผลไม้นะคะ ส่วนตรงนี้ก็ใกล้ๆกับที่ทำงานของ Madam Kapi นะคะ ก็มีราสเบอร์รี่ ดกมากค่ะ แต่มันก็ทยอยกันนะคะ ไม่ได้สุกพร้อมกัน ทยอยสุก งามจริงๆเลย เขาปลูกไม่ได้เยอะนะคะ เขาก็มีสวนน้อยๆเหมือนกัน แต่เขาปลูกผลไม้หลายอย่าง ก็เลยถือโอกาส ถ่ายให้เพื่อนๆดู ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ฝนไม่ตกเลยนะคะ แห้งแล้งมาก สู้ประเทศไทยไม่ได้ประเทศไทยฝนตกแรงแรง นี่ค่ะ ลูกใหญ่ใหญ่ ราสเบอร์รี่ ตระกูลเบอร์รี่มีประโยชน์ต่อร่างกายของมนุษย์เรานะคะ สีสวยเลย สีแดงเลย ตรงนี้ก็ อันนี้ก็ต้นแอปเปิลนะคะ แต่มันไม่ออกลูก อี อีต้นใหญ่นะคะ นี่ค่ะต้นเนี้ยต้นแอปเปิลแต่มันไม่มีลูก ต่อมา องุ่นไร้เมล็ดนะคะ องุ่นไร้เมล็ด ลูกเล็กๆเหมือนบ้านเราที่ขายสมัยแต่ก่อนนะคะ ดกมาก อันนี้ก็สาวน้อยลูกดกเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเพิ่งจะเห็นเขาปลูกไว้ปีแรกนะคะ นี่ก็ออกลูกเลย ยังไม่สุกค่ะ ใกล้แล้วใกล้ ถ้าเจอแดดอีกสัก สอง สองอาทิตย์เนี่ยพอดีเลย เนี่ย เนี่ยลูกน่ากินน่ากินนะคะ เพื่อนๆทั้งหลาย องุ่นค่ะ องุ่น คิดว่าถ้ากลับไปอยู่บ้านก็จะเอาองุ่นไปปลูกที่บ้านด้วยนะคะ เห็นแล้วสะออนองุ่น ข้างหลังนู้นก็ต้นแอปเปิล ให้เพื่อนๆชมไป เหลือใจไป เหลือใจนี่ก็คือ แหม่ จะพูดคำว่าอะไรดี อยาก อยากมีอยากเห็นแต่ไม่ได้เห็น ว่างั้นแต่เหลือใจเพื่อนๆ นี่ แอปเปิ้ล เพื่อนๆจ๋าลูกเล็กๆเอง ไม่ใช่ลูกเล็กๆ ต้นเล็กๆ เพิ่งจะเป็นปีแรก เอาซะเต็มต้นเลยเนี่ย แล้วมันเป็นพันธุ์สีแดงนะคะ พันธุ์นี้ กรอบอร่อย ลูกนั้นโดน โดนนกเจาะไปแล้วค่ะ เนี่ยดูต้นมันสิคะ อุ้ย ดก ดกไม่บรรยะบรรยัง นางสาวลูกดก มันยังไม่สุกนะคะนี่ รออีกสักนิดหนึ่งก็จะสุกแล้วนี่ แม่อยากจะกินคาต้นขึ้นมาเจียว แอปเปิลดกๆนี่ไม่ถ่ายไม่ได้นะคะ เสียชื่อเมียฝรั่งหมด เมียฝรั่งไม่มีอะไรถ่ายก็ถ่ายแอปเปิลนี่แหละค่ะ Madam Kapi ก็ถ่ายแล้วครั้งหนึ่งนะคะ ลูกสีเขียว คราวนี้ อิจฉาเพื่อนๆค่ะ เพื่อนๆลงลูกสีเขียวกันดกเต็มต้นระยะเลย เราไม่มีต้นใหญ่เราก็เอาต้นเล็กนี่แหละค่ะ ต้นเล็กของเราก็ดกเหมือนกันนะคะ ชมกันเพลินๆค่ะ เอามาฝากเพื่อนๆลูกๆหลานๆนะคะ ของป้ามาดามนะคะ เนี่ย มันน่ากินจริงๆเลยนะคะ น่ากิน แอปเปิลมันก็มีวิตามินซีสูง นะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า เนี่ยก็สะออนถ่ายอีกด้านหนึ่งขององุ่นนะคะ ถ่ายให้ดู เพื่อนๆคนไหนชอบ คนไหนหลงเข้ามานะคะ กดติดตามให้ด้วยนะคะ Madam Kapi Tanner มาดามกะปิผู้น่าสงสาร มันดกค่ะ ก็เลยอยากจะถ่าย อยากจะถ่ายทั้งวันเลย แต่ไม่ค่อยมีเวลานะคะ ระยะนี้ก็ต้องไปเยี่ยมลุงบ่อยๆ สงสารแก อาการแกดีแล้วค่ะ แต่ว่ายัง ยังไม่ได้ออกจากโรงพยาบาล ขอบคุณมากนะคะ สำหรับการติดตามรับชม กดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ